สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตนปาตังก้าครับพี่น้อง อยู่บ้านนิคมทหารผ่านศึกนี่ครับ นี่นี่เลยครับเจ้าของเพิ่น
ขีดหนึ่งไข่มา
ลุง อ๋อใครใครมาขีดหนึงบ่ลูกนี่
ไข่มาขีดหนึ่ง
อ๋ออ่ะลุงเฮ็ดโดนเติบแล้วบ่นี่
มันก็สามสิบกว่ามื้อแล้วล่ะ
อ๋อแต่ว่าบ่ทันจำหน่ายแม่นบ่
บ่ที่เอาไข่เป็นก่อน
อ๋อไข่ก่อนอ๋อ
เอา ยังนี่กำลังเริ่มไข่
คือว่าพี่น้องเพิ่นเอาไข่พอแล้วเพิ่นก็จังสิออกเป็นงวดๆนะพี่น้องให้ไข่มัน
ขายตัวบ่
อืม
ไข่ได้สองงวด
มา เอาสองวันจังขายโต นี่พี่น้องปาตังก้าอยู่บ้านนิคมครับหมู่
ฮะ
หมู่ห้าเนาะโอ้นี่หมู่ห้า แต่ตอนนี้เพิ่นก็บ่ทันจำหน่ายแล้วครับพี่น้อง เพิ่นเอาอั่น
เอาไข่มัน
เอาไข่พอแล้วเพิ่นจังสิ
ไข่แล้วขยาย
เพิ่นขยายแล้วเพิ่นจังสิ
ขยายอีก
จำหน่ายพี่น้อง
จำหน่าย
แต่ว่าบัดเพิ่นจำหน่ายผมสิมาเล่นนำเพิ่นอีกแล้วครับพี่น้องผมสิพา เชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งกันน่ะ คันพี่น้องสนใจก็ผมก็สิบอกในคลิปต่อไปพี่น้อง นี่ผมเพียงแต่ผม เชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งสิหรอกครับอาจสิบ่เห็นคักเด้อครับพี่น้องมันเป็นมุ้ง เอาลุงผมบอกได้ว่าอาหารในของเพิ่นนี่คืออีหยังนี่
งานมันมีหญ้าเนเปีย
อันนี้เนี่ยโอ้ย
หญ้าหวาน
อย่า
หญ้าประเภทที่นี่แหละเป็นใบไผ่ใบกล้วย
อ๋อ ก็ไปไฟใบกล้วย
ขาดบ่ได้ใบกล้วยนี่
อ๋อ
ขาดบ่ได้
ไปไฟใบกล้วยเนาะ
คือว่าหญ้าหวานนี่แหละหญ้าหวาน
อืม
หญ้าเนเปีย
อืม
มันหมักมันมีวิตามินสูง
อ้าว ครับขอบคุณเด้อครับลุงที่ให้ผมมาเล่นน้ำมา
เอาเลยเอาเลยตามสบายั
ครับขอบคุณคร บสวัสดีครับลุงเอ้ย
แจ้งข่าวพี่น้องฟัง